ณัฐนนท์พาเที่ยวครับ ใครที่กำลังเดินทางไปจังหวัดสกลนครครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดที่จะมาทาน เมนู ประจำจังหวัดของที่นี่ครับ ซึ่งจะมีแหนมเนืองร้านวิลลี่ แล้วก็ตรงที่อยู่ด้านหน้าครับ เป็นปากหม้อยวน แล้วก็ที่เมื่อเมื่อคืนผมทาน ข้าวเกรียบปากหม้อครับ ด้วยลักษณะแป้งครับ ก็จะมีความบาง แล้วก็มีความนุ่ม ไส้จะเติมเต็มไปด้วยอ่า หมูสับ ต้นหอมซอยครับ โรยด้วยหอมเจียวครับ แล้วก็เสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มนะครับ ที่มีความรสชาติที่มีความอร่อยรสชาติดีมากๆเลยครับ ซึ่งร้านปากหม้อในสกลนครครับ ผมอยากจะแนะนำทั้งสองร้านที่อยากจะให้เชิญชวนไปไปชิม ไปแนะนำครับ ร้านแรกครับเป็นร้านปากหม้อปารีสครับ ซึ่งร้านนี้ครับเป็นร้านที่ สายคอนเทนต์ส่วนใหญ่ครับ ไปถ่ายทำโปรโมทที่นี่กันครับ แล้วก็ร้านที่สองครับร้านปากหม้อธนาการครับ ผมซื้อร้านนี้เป็นประจำนะครับ สายทั่วไปก็จะ ทานร้านนั้นนะครับ แต่ว่าร้านนี้อร่อยเด็ดสุดๆ เป็นเจ้าเก่าเจ้าแรกในสกลนครนะครับ เชิญชวนนะครับมาเที่ยวสกลกันเยอะๆนะครับผม ณัฐนนท์พาเที่ยวครับ